ธูปบอกกล่าวซุมื้อนะครับ ธูปเทียนมาจุดมาบอกมากล่าวครับ
เพิ่นนี่ล่ะมาบอกมากล่าวเพิ่น
มาบอกมากล่าวเพิ่น
จ้า
อ๋อ
บอกมากล่าวมาขอเพิ่น
มาขอเพิ่น อืม
ให้ถุงเดียวกันเลย
เอ้าผมเห็นแต่ละหม่องแต่ละหม่องเนี่ยแต่แต่ญาติของแต่ละคนบอกมามาให้ไปที่ไว้
อยากคนละคน
โอ้
ขอใครขอมันญาติใครญาติมัน
ขอให้เจอ
ขอให้เจอ
ของลุงเนี่ยเป็นไผครับอินอินอยู่ข้างใน
ของลูกชาย
ลูกไส้บ่
ใช่หลาน
ลูกไส้ลา โอ้ ก็ยังไม่ได้ทราบข่าวอยู่
ยังครับ
มื้อนี้เตรียมธูปเตรียมเทียนมา
มาบอกคู่มือเลย
มาบอกเสมอขอให้เจอไวๆ ครับผม เอาเอา
รอ
ครับผม ลุงมาจากจังหวัดใดครับเนี่ย
นครพนมครับ
อยู่นครพนม โอ้อยู่ใกล้กับผม ผมอยู่โซ่พิสัย
นครพนมคำสว่าง มองที่เอาไปไล่หลอดไปกี่เลย
อืม
ไล่หลอดไปก่อนเลยคำสว่าง
ครับผม
เข้ากัน
อืม
เหลือเหลือของผมมัน
อ๋อ
ผู้นั้นมันอยู่ ออกมาหยิบแล้วมันบ่หยิบนะ
อ๋ออะไรออกมาสิบปีแล้วบ่วิด
แล้วอยู่จังเม็ดสองเม็ด
ลูกชายเป็นสร้างหยังครับอยู่เห็นงานอยู่นี่
งานระบบ
เป็นงานระบบ อืม
พวกเฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์
โอ้ยบ่แม่นสปริงเกอร์
สปริงเกอร์
สปริงเกอร์น้ำ
สปริงเกอร์น้ำไม่ให้จุดตึกนี่โดนแล้วบ่ครับ
สี่เดือนครับ
สี่เดือน
สี่เดือนเพราะว่าย้ายจากภาคใต้ขึ้นมาเนี่ย
อ๋อย้ายจากภาคใต้มาอยู่นี่
ครับภาคใต้มันเสร็จก็ย้ายก็มาอยู่นี่
อืม
สี่เดือน
ครับผม
พอดีเกิดก่อน
พอเกิดหลอกเกิดเรื่องมาลุงก็มาอยู่นี่เลย มารอฟังข่าว
เลย มารอฟังข่าวฟังอะไร
อืม จนป่านนี้เนาะ วันนี้ก็มาเฮ็ดพิธีบอกกล่าวให้เจอร่าง ให้เจอน้องไว้ไว้ เอาครับบอกกล่าวได้เลยครับผม เอานี่ครับลุงมาจากนครพนมครับ ลูกชายเพิ่นนะครับพี่น้อง ลูกชายเพิ่น มาเฮ็ดงานเป็น สร้างสปริงเกอร์นะครับอยู่นี่ มาอยู่สี่เดือนเกิดเรื่องเกิดเล่าวขึ้นมากะเพิ่นกะ พาฟังข่าวนะครับ พาคนในครอบครัวมาจุดธูป บอกกล่าวนะครับขอให้เจอนะ ขอให้เจอ ลูกชายนะครับไวๆนะครับ นี่นะครับก็ เอาธูปเอาเทียนมาไหว้นะครับมาขอนะครับเจ้าที่เจ้าทางให้เปิดทางเนาะ ให้ได้เห็นลูกชายไวๆนะครับจังไรก็ขอให้คนได้เห็นลูกชายไวๆเด้อนะครับ เป็นกำลังใจให้เพิ่นครับสิว่าจังได คนนครพนมนะครับ อยู่ติดกับบึงกาฬ คนอีสานบ้านเฮา เพิ่นก็มาจุดธูปบอกกล่าวซุมื้อนะครับ เอา ธูปเทียนมาจุดมาบอกมากล่าวครับ กำลังจุด ขอเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นครับ ลุงเพิ่นมาขอนะครับขอเจ้าที่เจ้าทางเห็นลูกชาย ลูกชายแล่นบ่บิดเพิ่นว่าสิบ่มแล้วแห่งบ่ม่มเพิ่นว่า แล่นสิบ่มออกมาจากตึกแล้วแห่งบ่ม่มโดนตึกทับอยู่ข้างในนะครับยังหาร่างบ่เจอ นะครับตั้งแต่มื้อแรกเรามา มื้อนี้ก็อาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ ให้ได้เจอให้ได้เห็นเนาะ ลูกชายไวๆนะครับ แล้วลุงเป็นยังไงนอนหลับสบายดีบ่อยู่นี่
มันก็นอนอยู่ครับมันก็หลับหลับตื่นๆนั่นแหละนอนได้ช่วงตีหนึ่งตีสองพอจังหลับ
เออ อืมจังหลับ ครับผม
หลับแล้วก็ บางทีก็ตีสามตีสี่ก็ลุกละ
ได้ฝันยังอยู่บ่
บ่
บ่ได้ฝันบ่ได้หยังเลย
มีกับฝันมือนึงว่า ผมไปเที่ยวไปเที่ยวกลับมาแล้วล่ะผมจะออกมาแล้ว
ครับ
ก็แค่นั้น
อืมฝันเห็นลูกชาย
ตอนนี้ลูกชาย
ว่าผมไปเที่ยวผมออกมาแล้ว
ออกมาแล้วผมจะออกมาแล้วว่าซั่น
อืม ครับ
บอกแค่นั้น ก็
อืม
เสด็จตื่นขึ้นมาเลยหมด
อืม
บอกกันแค่นั้น
ครับ
แต่กับลูกสาวมาฝันว่า ผีแม่หม้ายดึงไว้ไม่ให้ออกมา
ผีแม่หม้ายดึงไว้บ่ให้ออกมา
ก็มาแก้บนเมื่อคืนนี้
อ๋อเมื่อเมื่อคืนมาแก้บนบ่เมื่อคืน
เมื่อคืนมาแก้เอาพวกปลัดขิกเอาอันนี้มาแก้ได้เมื่อคืน
อ๋อ ตามความเชื่อ
ตามความเชื่อของเพิ่นนั่นแหละ
ครับผม
ก็มาเฮ็ดทุกอย่างนะที่บอกมากก็เฮ็ดทุกอย่างเลย
เออ
ให้มันอันนี้ไปมันสบายใจ
ให้สบายใจ ลุงมีลูกจักคนครับเด้
อยู่กับลูกสาวนี่แหละ
อ๋อตอนนี้ก็อยู่กับลูกสาว
สองคน
อืมแต่ว่าผู้อยู่ข้างในเป็นลูกชายลูกชายหลา
ลูกชายล่ะ
อืม
ว่าเจอยังบ่เจอยังบ่รู้อยู่
ครับผม กสิทาไปเรื่อยๆ
ก็สิท่าไปเรื่อยๆจน
คนยังหาอยู่เฮาหาไปเรื่อยๆ
นาทีสุดท้ายพุ่นล่ะ จนเจอจนนาทีสุดท้ายพุ่นล่ะจั่งสิได้จาก
ครับผม เอาเอาเอากะสู้ๆครับลุงครับเป็นกำลังใจให้ครับผม
ครับ ครับผม
ครับลุงมาจากนครพนมครับ พาคนในครอบครัวมา ถ้าฟังข่าวลูกชายนะครับลูกชายเป็น สปริงเกอร์น้ำนะครับอยู่ตึกเหตุการณ์มาสี่เดือนย้ายหน่วยงานมาจากภาคใต้เพิ่นว่า นะครับแล้วก็ มาอยู่นี่สี่เดือนก็เจอเหตุการณ์นะครับ อย่างที่บอกนี่แหละครับตึกถล่มเนาะ หนีออกมาบ่ทันนะครับ มันก็ถ้าฟังข่าว มาพอหูข่าวก็เดินทางมาจากนครพนมนะครับเดินทางมาตั้งแต่มื้อแรกเนาะ มารอติดตาม จนมื้อนี้ก็ผ่านมาหลายนะครับ ก็ยังบ่ทราบข่าวตอนนี้ก็เฮ็ดทุกวิถีทาง ทั้งจุดธูปจุดเทียนนะครับบนบานศาลกล่าว เมื่อวานก็ฝันน้องพี่สาวก็ฝันว่าผีแม่หม้ายมาดึงโตน้องชายไว้นะครับ เมื่อวานก็มาแก้บนนะเขาเอาปาดคอปลาชิกมานะมา มาแก้นะครับมื้อนี้ก็มาจุดธูปจุดเทียนนะครับ บอกเจ้าที่เจ้าทางให้ได้เจอลูกชายไวๆนะครับ อ่ะเฮ็ดทุกอย่างเพื่อความสบายใจ เอานี่ฮะผมก็ได้จะเป็นกำลังใจสุผู้สุคนเนาะจังไดก็ได้ นะสิ่งที่เกิดขึ้นกับบ่มีไผอยากให้เกิดนะครับแต่ว่าในเมื่อมันเกิดมาแล้วก็ นี่แหละฮะ ก็ต้อง ประมาณนี้แหละนะครับ อันนี้ก็คือการทำงานนะครับของอ่าทีมกู้ภัยเนาะด้านหน้าของท่านนะครับก็จะเป็นทีม รื้อซากปรักหักพังนะครับ การรื้อซากการรื้อตึก นะ ที่ถล่มลงมาเป็นอย่างไรนะครับ นี่แหละครับ ทีมรื้อก็เนี่ยฮะแมคโครขุดเจาะดึง เราจะเห็น เศษ เหล็ก ที่เป็นเหล็กเส้นยาว พะเนินนะครับพะเนินอยู่นะครับก็จะมีแมคโครนะครับที่เป็นหัวดึงนะหัวเจาะแหละ ดึงออกมานะครับ ดึงออกมา เอานี่นะครับบรรยากาศยามแลงครับผมฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่ครับผม